หนึ่ง สักโก เป็นผู้มีความอาจ สามารถ คืออาจหาญไม่กลัวไม่เกียจคร้านขยันใช้ปัญญาไตร่ตรองไม่ให้ขาดตกบกพร่องในกรณียกิจ ในการทำความบริสุทธิ์กายวาจาใจและในกิจข้อต่อๆไป สอง อุชุหรืออุชู แปลว่าตรง ซื่อ ซื่อตรง เหยียดออก คือไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่เอ็นเอียง จริงใจ ไม่คิดคดทรยศ ซื่อสัตย์ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน จนถึงความตรง ความจริงใจต่อเป้าหมายของชีวิตที่พระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปนั้นตั้งใจจะไปให้ถึง นั่นคือ พระนิพพาน คือความบริสุทธิ์กายวาจาใจให้เกิดจนใจหยุดนิ่งสนิทสมบูรณ์แล้ว